สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนลมื้อนี้พาพี่พาน้องไปเอาบุญข้าวจี่บ้านก้างปลาพี่น้องอยู่วัดศรีสัตนาค บุญข้าวจี่เป็นฮีตเดือนสามนี่นะเพิ่นมีการฮีตฮีบอ้อยแอบอ้อยนำนี่นะบางบ้านอาจสิเอิ้นว่าฮีบฮอฮีบอ้อยบางบ้านเอิ้นว่าแอบอ้อย <laughs> ภาษาไทยเลยนะแอบเอาน้ำมันออกไปใส่ข้าวจีแต่โบราณนะนะเดือนสามคอยเจ้าหัวคอยปั้นข้าวจีปั้นข้าวจีบ่มีน้ำอ้อยจั่วน้อยเสียน้ำตาเอาน้ำอ้อยนี่ยัดใส่ข้าวจีแต่โบราณนะพี่น้องเนี่ยพอแต่ได้น้ำอ้อยเพิ่นก็ไปต้มนะไปต้มน้ำอ้อยต้มตั้งแต่มื้อแฮมสิบสี่ค่ำเพราะว่ามื้อขึ้นสิบห้าค่ำเพิ่นก็สิเอาบุญข้าวจีนะเพิ่นต้มเป็นแอบอ้อยต้มอ้อยแต่มื้อแฮมสิบสี่ค่ำพอแต่ต้มแล้วก็ซอยกันกวนเนี่ยนะต้มยามมื้อเว้นเนาะกวนซอยกันก็สามัคคีกันดีเก่งเป็นบ้านเก่าบ้านแก่บ้านโบราณบ้านก้างปลานะผู้เฒ่าผู้โถมาซอยกันดีเก่งใส่บักพร้าวใส่ถั่วใส่งาใส่อะไรทำไมเพื่อสิเฮ็ดเป็นน้ำอ้อยนะแต่ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ผู้บ่าวน้อยผู้สาวน้อยรุ่นนี้แล้วนี่นะคันเบิดรุ่นนี้ไปจักผู้ใดสิมาสืบหอยตาวานหอยปูนำฮีดนำหอยไว้บุนี่นะนี่เพิ่นต้มน้ำอ้อยเนี่ยนะกวนน้ำอ้อยจนว่าข้นเต็มที่แล้วนี่นะเฮ็ดแบบโบราณพี่น้องได้น้ำอ้อยแล้วก็สิไปยอดเบิ่งเพิ่นสิไปยอดเด้อบัดนี้เด้กวนได้ที่แล้วก็สิไปยอดเด้อบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวถ้าตัวเอาอันหัวอันบัวขึ้นมาไว้แล้วเอาตากแดดไว้เดี๋ยวที่จะเอาน้ำ
ที่บ้ามาได้จ้า ขึ้นมาได้ได้เมื่อนั้นนะจ้า
บ่ตาก
คุณนะเสียงไทยเลยนะเว้าม่วนดีเก่ง <laughs> ซุมแม่หญิงก็ซอยกันมายอดนี่นะยอดเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนก็นี่นะโอ้ยเฮ็ดดีเก่งแบบโบราณนะพี่น้องชะนี้แล้วน้ำอ้อยโบราณพี่น้องเอ๋ยนอกจากน้ำอ้อยแล้วและที่ขาดไม่ได้คือข้าวจี่นี่แหละข้าวจี่นี้เพิ่นสิพากันตื่นมาแต่ตีสี่ตีสามกว่าๆตีสี่ออกมาวัดวัดศรีสัตนาคบ้านก้างปลานี่พากันมาจี้ข้าวจีซอยกันพี่น้องคนละไม้คนละมือซอยกันนี่นะ
อืมผู้เฒ่าบัดนี้มักเด็กครับ เด็กหงาครับผมเขาเด็กหงาเออเด็กหงาโบราณเนี่ยอืมเด็ก
ตับจะพกเต็ก
เออเด็กลูกไปจนว่าคกลาวเฮ้ย
นี่ก็คือการทำข้าวแดกงา เออ เป็นอีกส่วนหนึ่งในบุญข้าวจี <laughs> เอาถวายพระสงฆ์องค์เจ้า ฟ้าวจีเขาฟ้าวถวายเพิ่น หกโมงเช้าก็สิทำการถวาย การทำบุญข้าวจี วัดศรีสัตนาค บ้านก้างปลา ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ก็เป็นดังนี้แหละพี่น้องเอ๋ย
อันนี้เดียวนี่นะ
มาเด้อมาเด้อเข้าอันกวดแล้วแล้วมัน